สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูแนวทางการคิดการคำนวณตัวเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ เราจะมาดูว่าวันที่ สิบหก สิงหาคมงวดหน้า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเลือก สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ สูตรของเรานะครับในแต่ละหลักนะครับตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้นะครับ หลักร้อยเราใช้จุดนี้ในการคำนวณตัวเลข หลักสิบเราใช้จุดนี้ หลักหน่วยเราใช้จุดนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราคิดถูกต้องงวดที่ผ่านมานะครับ เลขจะมีสามชุดแบบนี้ และจะมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเลขแปดห้าสองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งตัวเลขและวิธีการคำนวณนะครับ ว่าเราคิดกันยังไงนะครับ ใครที่ชอบ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลข ลองฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนสักสองงวด ทุกคนจะได้เข้าใจวิธีการคิดการตั้งตัวเลขนั่นเอง นะครับ ผมเริ่มทำจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ งวดนั้นที่ออกคือเลขสองสี่หกกับเลขเก้าหนึ่งนั่นเอง นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้ง รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองอันนี้สำคัญนะครับ เลขท้ายหนึ่ง สองต้องเรียงให้ถูกต้อง เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลที่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง มันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเอง นะครับ เราใช้ปีพศนะครับในการคำนวณตัวเลขนะครับ ห้า หก แปด สาม หลักตัวนี้ มาตั้งในตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เราตั้งแค่สองหลักคือหก แปดนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้เราวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ นะครับ แล้วดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองหลักหน่วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอามาบวกกัน นี่คือหลักร้อยนะครับ จุดนี้เราใช้ในการคำนวณทุกงวดนะครับ ฝั่งหลักสิบให้วงไปที่หลักพันกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกกันนะครับ และหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ ไปดูเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยกับหลักสิบบวกกัน และ ดูเลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยตรงนี้ นี่คือจุดและตำแหน่งในการคำนวณในแต่ละหลักทุกงวดเราต้องใช้จุดนี้ทุกครั้ง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข เลขเก้ามาตั้งตรงนี้ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองมาตั้งตัวนี้ นะครับเก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่งตรงนี้เลขเก้าเอามาตั้งนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ดมาตั้ง แล้วก็เลขสองมาตั้งได้เลยตรงนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ สองบวกหกได้แปด สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับแล้วเพิ่มแต้มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ เลขจะมีห้าตัวนะครับหลักร้อยหลักสิบก็เช่นกันนะครับบวกได้หกนะครับบวกได้สิบห้าคือห้านะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้มีห้าตัวเช่นกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสามนะครับสองบวกแปดได้สิบคือศูนย์นะครับ สามบวกศูนย์ได้สามนะครับ พอได้สามแล้วนะครับให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มจะเป็นเลขสี่นะครับแล้วเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับดูดีๆนะครับ สามเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสี่ สี่เป็นเจ็ด เจ็ดเป็นศูนย์เพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเองนะครับ ตัวที่เราบวกได้เราจะไม่เอา นะครับเราเอาเลขสี่เจ็ดศูนย์นะครับมาตั้งไว้หลักหน่วยนั่นเองแบบนี้ ฟันธงไปแค่สามตัวเท่านั้นนะครับทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบมีหลักละห้าตัวนะครับเราจะเลือกมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้น มาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้ นะครับ จุดตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ฝั่งหลักร้อยบวกกันได้ห้า นะครับฝั่งหลักสิบบวกกันได้สี่นั่นเอง นะครับ เราก็บวกกันห้าบวกแปดได้สิบสามก็คือสามนะครับสามตัวแทนเป็นเลขแปด ตรงนี้สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดคำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับ ผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนั่นเองนะครับสามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้า สิบสามนะครับสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสองนั่นเอง นะครับ หวังว่าคงพอเข้าใจนะครับทีนี้วิธีการเลือกตัวเลข ให้เราสังเกตนะครับข้างบนกับข้างล่างนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเองนะครับ ทีนี้เราเลือกสาม สองออกมาแล้วเอามาตั้งข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้นะครับตั้งทุกตัวเลยนะครับจะเป็นเลขสามตัวสามชุดนั่นเอง นำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนะครับ เราคำนวณจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเลขไปออกวันที่สิบหกกรกฎาคมงวดนั้นที่ออกคือสาม สอง สี่นั่นเอง เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องสาม สองและก็จะมีสี่หลักหน่วยตัวหนึ่งแบบนี้ เราสามารถที่จะไปลุ้นรางวัลได้เพราะสามตัวเราถูกแล้วนะครับข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับ แบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็เอาข้อมูลงวดที่ออกนะครับ สาม สอง สี่มาคำนวณนั่นเองนะครับตั้งเหมือนเดิมนะครับ ห้า หก แปดหลักร้อยหลักสิบ หก แปดหลักหน่วยนั่นเอง จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่สองหลักหน่วยตรงนี้บวกกันนั่นเองนะครับ ฝั่งหลักสิบก็วงไปที่หลักพันหลักร้อยนะครับและหลักสิบสองตัวล่าง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยหลักสิบบวกกันและเลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยตรงนี้ นะครับเราใช้จุดเดิมจุดนี้ตลอดนะครับ เลขสองนะครับเอามาตั้งแปดบวกหกได้เท่ากับเลขสี่นั่นเองห้าบวกสามได้แปดนะครับ เลขสองมาตั้ง หนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปดนะครับแล้วเลขสามมาตั้งแบบนี้ นะครับเราก็บวกลงมาเหมือนเดิมนะครับบวกกันได้เจ็ดบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งแบบนี้ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ หลักสิบก็เช่นกันนะครับบวกกันได้แปดนะครับสามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้านะครับทีนี้เราไปฟันธงหลักหน่วยบ้างนะครับบวกกันได้สี่นะครับ บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับเลขห้านะครับห้าเราจะไม่เอานะครับเอาตัวถัดไปคือหกแล้วก็เพิ่มครั้งละสามแต้มได้เก้า ได้สองนั่นเองนะครับห้าเราจะไม่เอา นะครับ เพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับห้าจะไม่เอานะครับหก เก้า สองนะครับเราฟันธงไปที่ หลักหน่วยแบบนี้ นะครับทีนี้เราก็ไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับฝั่งหลักร้อยบวกกันได้สิบคือศูนย์นั่นเองนะครับ ส่วนหลักสิบบวกกันได้สองนะครับตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับมีวิธีคิด ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบการคำนวณแบบนี้ เดี๋ยวผมส่งสูตรไปให้แล้วจะมีบอกว่าตัวนี้เอาตัวไหนมาวางนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ศูนย์บวกแปดนะครับจะได้เท่ากับเลขแปดนะครับแปดตัวแทนเป็นเลขสามนะครับผลบวกของห้านะครับตรงนี้สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์ ศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้านะครับผลบวกของห้านะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าตัวแทนเลขนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาฟันธงตัวเลขมาแค่หลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันเราเลือกออกมา แบบนี้ หลักสิบก็จะเป็นเลขห้านั่นเองตัวที่มาพร้อมกันนะครับเราก็นำเลขแปดห้านะครับไปวางข้างหน้า ก็จะเป็นแปดห้าหกนะครับแปดห้าเก้าแล้วก็แปดห้าสองนั่นเองเลขจะมีงวดละสามชุดเท่านั้นนะครับ สิบหกกรกฎาคมนะครับเราคำนวณออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แปดห้าสองนั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าเราคิดและตัดเลขถูกต้องนะครับแปด ห้าและจะมีสองตัวหนึ่งแบบนี้เราไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้นะครับสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเอง นะครับ หวังว่าคงจะพอเข้าใจนะครับการคำนวณนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่ผมมาทำตรงนี้ให้ดูนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับเลขที่ถูกได้เพราะสูตรแม่น นะครับทีนี้ในแต่ละงวดนะครับเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ นะครับจุดที่เราต้องรู้เพิ่มเติมนะครับก็คือจุดนี้นั่นเอง และจุดนี้นั่นเองนะครับมีวิธีคิด นะครับ รับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบคิดชอบคำนวณตัวเลข อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ติดต่อมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง นะครับใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับ หรือใครอยากจะพูดคุยกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ โทรมาคุยได้เช่นกันนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน นะครับเราจะมาดูว่าวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับในแต่ละหลักนะครับเราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ตั้งเหมือนเดิมนะครับห้า หก แปด หลักร้อยหลักสิบและก็หก แปดในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ตำแหน่งหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักแสนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขท้ายนะครับตัวนี้บวกกัน หลักสิบก็วงไปหลักพันกับหลักร้อยตัวนี้บวกกันและหลักสิบสองตัวล่างนั่นเองนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับจุดนี้หลักร้อยหลักสิบนะครับของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับและหลักร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเอง เราก็ยกตัวเลขมานะครับเลขแปดนะครับเก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้าเลขห้ามาตั้ง นะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้าตรงนี้เลขห้าเราก็มาตั้งนะครับ เรามาดูหลักร้อยก่อนนะครับบวกกันได้สามนะครับบวกกันได้เจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นั่นเองนะครับมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ ตัวนี้เลขสี่นะครับเลขหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้า ได้หก ได้เจ็ดได้แปดและก็ได้เก้านี่คือหลักสิบวันที่สิบหกสิงหาคมนั่นเอง นะครับ ไปดูหลักหน่วยนะครับ หนึ่งตัวนี้สามนะครับหนึ่งบวกสามจะได้สี่นะครับ สี่ตรงนี้จะไม่เอานะครับเอาเลขห้าตัวถัดไปนะครับแล้วเพิ่มครั้งละสามแต้มจะได้แปดได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง สรุปแล้วนะครับวันที่สิบหก สิงหาคมนะครับถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหลักหน่วยนะครับให้เลือกห้า แปด หนึ่งเอาไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับ ส่วนหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ เราต้องเลือกมาอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับมีทั้งหมดห้าตัวแบบนี้ เราจะเลือกตัวไหนนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้จะมีบอกว่าตัวนี้เอาตัวไหนมาวางนะครับตัวนี้ก็เช่นกันตัวไหนมาวางนะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็ใส่ตัวแทนเข้าไปหรือว่าบวกห้านั่นเองจะมีตัวหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกันนะครับเอามาวางข้างหน้าได้เลยตรงนี้ ก็จะได้เลขสามตัวสามชุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับอันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่จะเป็นหลักร้อย ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับจะเป็นหลักสิบแบบนี้และหลักหน่วยนะครับห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปดนั่นเองนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขทั้งหมดสองตัวจะเป็นสิบห้าชุดนั่นเองนะครับผม สิบห้าชุดนะครับวันที่สิบหก สิงหาคมนะครับก็คืองวดหน้า หกแปดนั่นเองนะครับทั้งหมดมีสิบห้าชุดนะครับเป็นชุดสองตัวนั่นเอง แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเลขสามชุดภายในนี้เราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นจะเลือกตัวไหนออกมานะครับ เราต้องรู้จุดนี้ นะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกนั่นเอง นะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับเลขตัวไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับอยากได้สูตรไปคำนวณด้วยตนเองนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ หรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ